โมเมนต์อบอุ่น น้องเรซซิ่งลูกชายของแพท ณปภา ลูบหัวคุณยายอย่างอ่อนโยน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่ถึงว่าจะมีลูกแล้ว แต่ความฮอตนั้นไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อย สำหรับแพท ณปภา ที่ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ตอนนี้จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ความสวยและความฮอตก็ไม่เคยหายไป ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้สาวแพททำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว และทำหน้าที่ดูแลลูกชายเองโดยที่ไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงส่วนตัวเราจึงเห็นว่าแพท ณปภาอยู่ที่ไหนก็จะเห็นลูกชายน้องเรซซิ่งอยู่ด้วยเสมอ ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาทางด้านสาวแพทคาดไม่ถึง น้องเรซซิ่งวัยห้าขวบ เอ่ยปากบอกอยากอยู่คนเดียว โดยทางด้านสาวแพทบอกว่าลูกชายอยากเป็นเกมเมอร์ plan ของเขาเมื่อโตขึ้นบอกว่าจะขอออกไปอยู่คนเดียว เขาบอกจะสร้างห้องเกมแล้ว stream เกม ทำเอาเรา stun เลย เราก็ถามเขาว่าแล้วแม่ล่ะ เราเลี้ยงกันเหมือนเพื่อน คุยกันทุกเรื่อง เรียนรู้ไปด้วยกัน และล่าสุดทางด้านสาวแพทได้ออกมาโพสต์รูปภาพลูกชายน้องเรซซิ่ง ขณะที่กำลังช่วยดูแลคุณยายที่นอนป่วยติดเตียงอยู่ หากใครที่ติดตามจะเห็นได้เลยว่าสาวแพทนั้นเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่กตัญญูมากๆ รวมถึงน้องเรซซิ่งก็ช่วยเลี้ยงคุณยายตลอด เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากเลยทีเดียว